สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการยาน่ารู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเรา3คนไอซ์
เอิร์ธ
มีน
จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับยากลุ่ม Bisphosphonates นะคะ หรือเป็นยารักษาโรคกระดูกพรุนค่ะ จะมียาอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกมาดูก่อนนะคะว่าโรคกระดูกพรุนคืออะไร โรคกระดูกพรุนมักจะพบในผู้สูงอายุนะคะ โดยมักจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง2เท่าค่ะ เนื่องจากว่าปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงของผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้น ในวัยที่หมดประจำเดือน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่พบได้บ่อยได้ทั้งในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่นการดื่มกาแฟ การสูบบุหรี่ หรือว่าการขาดการออกกำลังกายค่ะ นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมต่ำก็อาจจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ
ยา Bisphosphonates นะครับเป็นยาที่มีข้อบ่งใช้ในการรักษาโรคกระดูกพรุนชนิดต่างๆครับได้แก่โรคกระดูกพรุนในหญิงวัยหมดประจำเดือนโรคกระดูกพรุนในชายวัยสูงอายุและโรคกระดูกพรุนที่เกิดจากยาคอร์ติโคสเตียรอยด์เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ ในประเทศไทยจะมีอยู่ 4 ตัวค่ะ ก็คือ Alendronate Risedronate Ibandronate ค่ะ ซึ่งเป็นยาในรูปแบบรับประทาน แล้วก็จะมี Zoledronate ซึ่งเป็นรูปแบบยาฉีดด้วยค่ะ
ยาแต่ละชนิดในยากลุ่มนี้จะมีกลไกการทำงานที่เหมือนกันนั่นก็คือจะซึมซับเข้าไปอยู่ในกระดูกเพื่อลดการเสื่อมสลายของกระดูก แต่ยาแต่ละชนิดจะเข้าไปซึมซับอยู่ในกระดูกได้ไม่เท่ากันนะครับและระยะเวลาการขจัดยาออกจากร่างกายก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละชนิดครับนั่นคือถ้าหากยาซึมซับเข้าไปอยู่ในกระดูกได้ค่อนข้างน้อย ก็อาจจะถูกขจัดออกจากร่างกายจนหมดได้เร็วทำให้ต้องได้รับยาเพิ่มกลับเข้าไปได้ไวครับดังนั้น จึงจะมียาชนิดที่ต้องได้รับทุกวันหรือว่าที่ต้องได้รับอาทิตย์ละครั้งไปจนถึงเดือนละครั้งหรือว่าปีละครั้งก็มีครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่ยาซึมซับเข้าไปในกระดูกได้แตกต่างกันในยาแต่ละชนิดนั่นเองครับ
มาเริ่มกันที่ยาตัวแรกนะคะ ก็คือยา Alendronate ค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดยานะคะ โดย Alendronate นะคะ จะมีขนาด 70 มิลลิกรัมค่ะ ผสมกับวิตามินดี 5,600 IU ค่ะ โดยตัวนี้ให้รับประทานครั้งละ 1 เม็ดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ส่วนตัวต่อมาคือ Risedronate ค่ะ ขนาด 35 มิลลิกรัม ให้รับประทานอาทิตย์ละครั้งค่ะ แล้วก็จะมีขนาด 150 มิลลิกรัม รับประทานเดือนละครั้งค่ะ
อีก2ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Ibandronate ขนาด150มิลลิกรัมนะครับ ยาตัวนี้ให้รับประทานเดือนละครั้งนะครับ ซึ่ง ลักษณะของแผงยาตัวนี้ก็คือจะมีเม็ดยาอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีฟอยล์หลอกที่ไม่มียาประกบอยู่ด้านข้าง2อันนะครับ ในขณะเดียวกันยานี้ก็จะมีรูปแบบที่เป็นยาฉีดด้วยนะครับ ขนาด 3 มิลลิกรัม โดยได้รับทุก 3 เดือนนะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ Zoledronate นะครับ ขนาด 5 มิลลิกรัม เป็นยาฉีดฉีดปีละครั้งนะครับ
ค่ะ ในการใช้ยากลุ่ม Bisphosphonates นะคะ จะต้องรับประทานให้ถูกวิธีค่ะ เพราะการรับประทานผิดวิธีจะทำให้ยาไม่ได้ผลในการรักษาโรคค่ะ อย่างแรกเลยก็คือยานี้ ต้องรับประทานตอนท้องว่างเท่านั้นค่ะ โดยตื่นนอนมาตอนเช้าก็ให้รับประทานยาทันที หรือต้องรับประทานห่างจากอาหารมื้อแรกอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ อย่างที่2ก็คือเมื่อรับประทานยาแล้ว จะต้องดื่มน้ำตามมากๆค่ะ หรือดื่มน้ำอย่างน้อยประมาณ 240 มิลลิลิตรค่ะ
สำหรับท่านั่งก็สำคัญนะคะ โดยเมื่อรับประทานยาแล้วควรจะต้องนั่งหลังตรงค่ะ ห้ามเอน เอียง หรือว่านอนอย่างน้อย 30 นาทีหลังจากที่รับประทานยาไปแล้วค่ะ เพราะว่ายานี้อาจจะระคายเคืองหลอดอาหารหรือว่ากระเพาะอาหารได้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานพร้อมกับนม กาแฟ หรือว่าน้ำผลไม้ด้วยค่ะ
ควรรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งตามตารางเวลาอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าหากลืมรับประทานยาให้รับประทานยา 1 เม็ดทันทีในตอนเช้าของวันที่นึกได้ จากนั้นจึงค่อยกลับสู่ตารางเวลาปกติ ของการรับประทานยา โดยจะต้องไม่เพิ่มขนาดยาเป็น 2 เม็ด ในมื้อถัดไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าลืมรับประทานยาเกิน 2 วันจากที่กำหนดไว้ ให้ข้ามมื้อนั้นไปแล้วรอรับประทานยาอีกทีตามวันเวลาที่กำหนดไว้ตามเดิมได้เลยครับ
ค่ะ ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือการระคายเคืองกระเพาะอาหาร และก็แสบร้อนกลางอกค่ะ ซึ่งสามารถลดอาการเกิดภาวะดังกล่าวได้ โดยการรับประทานยาให้ถูกหลักตามที่ได้บอกไปนะคะ นอกจากนี้อาจจะพบอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้หลังจากได้รับยาภายใน 2-3 วันค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม หากมีอาการอื่นๆที่รุนแรงให้กลับมาพบแพทย์เพื่อให้แพทย์พิจารณาการใช้ยาต่อไปค่ะ ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการยาน่ารู้แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมรายการของเราค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย